อธิบดีกรมการค้าภายในยอมรับหากมีการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลจะมีผลกระทบต่อต้นทุนสินค้าส่วนราคาอาหารปรุงสำเร็จให้ใช้มาตรการคุมเข้มโดยจะส่งสายตรวจลงพื้นที่ทุกวันเพื่อป้องกันการขึ้นราคาที่สูงเกินจริง นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในนำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จร้านข้าวแกงย่านกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับยอมรับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีประชาชนร้องเรียนผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าเกี่ยวกับราคาอาหารปรุงสำเร็จรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดรายซึ่งในการดูแลได้ส่งสายตรวจที่มีอยู่ทั่วประเทศออกตรวจสอบทุกวันหากพบจำหน่ายเกินราคาแนะนำจานละสามสิบห้าบาทจะใช้มาตรการตั้งแต่ตักเตือนไปจนถึงการดำเนินการตามกฎหมายโดยผู้ค้าไม่สามารถใช้ข้ออ้างการขึ้นราคาก๊าซหุงต้มได้เพราะการปรับราคาก๊าซที่ผ่านมาถังละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์กระทบต่อต้นทุนอาหารเพียงจานละ ยี่สิบ สตางค์เท่านั้น ส่วนที่กระทรวงพลังงานเตรียมเสนอที่จะปรับโครงสร้างราคาพลังงานโดยจะมีผลต่อการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลยอมรับว่าจะมีผลกระทบต่อต้นทุนการขนส่งสินค้าเพราะว่าเป็นเชื้อเพลิงหลักในการใช้กับรถบรรทุกซึ่งหากปรับขึ้นจริงก็จะมีการวิเคราะห์ต้นทุนเพื่อให้ทราบถึงผลกระทบที่ชัดเจนในแต่ละกลุ่มสินค้าส่วนการปรับขึ้นราคาสินค้าผู้ประกอบการนั้นจะต้องยื่นเรื่องต่อกรมการค้าภายในก่อนทุกครั้ง